สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องณิสา อยู่ที่นี่นะครับ ส้มตำโจ๊ะๆนะครับ มากับบรรดาแม่แม่พี่ๆนะครับ แล้วก็มีน้องมิกฟิวนะครับ มาด้วยกินอะไรอ่ะ หมูย่างอะคอหมูย่างเหรอ
คอหมูย่างครับ
โอ้โห น้องมิกฟิวกำลังกินคอหมูย่างนะครับส่วนน้องณิสานั้นกำลังกินน้ำแข็งเปล่าครับ อย่างอื่นไม่กินเลยนะครับ กินแต่น้ำแข็งอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนกำลังกินกันใหญ่เลย นี่ให้ดูบรรยากาศร้านฟิว คนเยอะแยะเลย ตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นนะครับ ของกินก็มากันครบแล้วนะครับ
มีอะไรแนะนำเมนูไหม
โอ
แนะนำหน่อยครับ
้มีวอฟเฟิลด้วย มีคอหมูย่างนะครับ มียำมาม่า มีต้มแซ่บใช่ไหมซุปเปอร์
ซุปเปอร์
เออ แล้วก็ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะครับ
โจ๊ะโจ๊ะ
แล้วก็ไก่ตับหวานนะครับ น้องณิสาก็ กินน้ำเปล่า <laughs> เออเออมากินน้ำเปล่าอ่ะเออ โจ๊ะโจ๊ะไหมลูกณิสาโจ๊ะโจ๊ะไหม โจ๊ะโจ๊ะไหม โจ๊ะโจ๊ะกำลังกำลัง <laughs> เยงอ่ะเอาน้ำแข็งก็หยิบเองสิลูกหยิบเองเลย โอ้ไม่ทิ้งนะ ตอนนี้น้องณิสาก็กำลังยุ่งอยู่นะครับ กินน้ำแข็ง เออ
อะไรอ่ะ
ตอนนี้น้องณิสาก็ได้เจอแมวแล้วนะครับ <laughs> เจอแมวนะครับ ที่ร้านส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะครับ เออใช่เจ้าแมมอีกด้วย โอ้โหตอนนี้น้องณิสาก็กำลังกินไก่
เครื่องเพิ่งติด
เครื่องเพิ่งติดนะครับ รอก่อนลูกไม่มีใครช่วย อ่า เดี๋ยวรอก่อน ถ่ายก็ไม่ได้เขาไม่ได้ถ่าย <laughs> อ้ามโอ้โห ตอนนี้ก็กำลังกินแมวที่ร้านส้มตำไม่ใช่กินแมวดิบ้าเปล่า
จับอย่างนี้
กินไก่ แมวเจ้าของร้าน เออ เอป้อนก่อนอ้าวแม่แม่แม่มาแม่ต่อ <laughs> ไหนไหนตอนนี้ก็กำลังวิ่งออกจากร้านมาตามแมวนะครับ ไหน ไหนแมว <laughs> ไหน เออแมว เออ <laughs> เออแมว วิ่งออกมานอกร้านแล้วนะครับ เอาแมวอ่ะลูกจับใช่ไหม จับเลยขอจับแมวหน่อย แมวมามาบอกสิ แมวมามา เออ เอาโหยเตะทำไมลูก เออ เออระวังระวังเออเสียงนกจิ๊บจิ๊บด้วยนี่มีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ครับ นกเต็มไปหมดเลย เออ อุ้มอะไรอะลูก อุ้มอะไร นั่นไงมีแมวระวังนะ ช้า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 เดินช้าช้าเดินช้าช้า <laughs> ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไป bye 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 เออ bye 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 กลับกลับอ่ะเดินเดินเดินไปเดินไปอ่ะเดินไปเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่ อ่ะเร็วเร็ว ไปไปหามาม้าหามาม้า เดินดีๆ หามาม้าหามาม้า อืม ตอนนี้ก็ณิสากินไปหน่อยเดียวเองอ่ะ บรรยากาศร้านก็ตอนกี่โมงแล้วเนี่ย หกโมงครึ่งนะครับ ก็คนเยอะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจำนวนความจุของทางร้านนะครับเดินช้าๆณิสา เดินช้าๆ แล้วเดินไปไหนเนี่ยป้าป๊าขี้เกียจตามแล้วเนี่ย เจ้าอะไรลูกเจ้าอะไร เออยามาคืออะไร ยามาคืออะไร แมวเหรอเรียกแมวไหนแมว ไหนแมวแมวอยู่ไหน แมวอยู่ไหน ไหนแมวนี่ไง นี่ เรียกเด้แมวมามา เออ แมวมามาเอ๊ะ แมวมามา เอ๊ะ เอ๊ะ จับไหม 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 จับจับ เออ จับแมว เออจับแมวนี่แมว มีแมวโอ้นอนแล้วมีแมวนอนผู้ขากระตุก <laughs> มีแมวนอนเอ๊ะคุยกับแมวอ่ะลูก คุยกับแมวเออ เออ คุยกับแมวเอ๊ะ เออบื้อใส่ <laughs> เออบื้อใส่แมวด้วย อ่ะ bye bye แล้วโอเค อ่ะโจโจโจดิ
โจ๊ะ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 ไหนโจ๊ะโจ๊ะแล้ว
โจ โจ
โจ๊ะโจ๊ะ
เออ เออโจโจ
โจ๊ะโจ๊ะดิโจ๊ะโจ๊ะ
ล้างมือเขาจะล้างมือ ล้างมืออีกแล้ว เออล้างมือครับ
เอาอันนี้
เออโจ๊ะโจ๊ะ
มันไม่ถึง
สรุปว่าอันนี้เรามาคาเฟ่แมวโจ๊ะโจ๊ะนะครับ <laughs> ใช่ไหม แมวน้องมิกฟิลก็มาคาเฟ่แมวโจ๊ะโจ๊ะ เอาอะไรเอาอะไร
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เอาอะไร
เอาน้ำเปล่า
เอาอะไรบอกสิเอาอะไรลูก เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะ
ไม่เอาไม่ใช้เท้าลูก
ให้น้องกินไป
คาเฟ่แมวโจ๊ะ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 จิ โจ๊ะโจ๊ะจิไม่ <laughs> เร็ว bye bye โจ๊ะโจ๊ะก่อนตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับพันสามร้อยห้าสิบบาท น้ามิงอามิงเป็นคนเลี้ยงนะครับน้องสาวของพ่อน้องฌาณิสานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถกันมาแล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้ขับโวนะครับเพราะว่า เอารถปู่มานะครับ เอ็ม จี แซด เอส นะครับ ตอนนี้ก็รอน้ามิงไปซื้อ ขนมวาฟเฟิลแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็คนไม่ได้เยอะมากนะครับมาก็ได้กินเลยไม่ต้องรอไม่ต้องต่อคิวนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบ คนเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ก็ขายดีแหละนะครับก็ น้องณิสาก็เพลินมาเล่นแมวนะครับเป็นคาเฟ่แมวโจ๊ะโจ๊ะใช่ไหม คาเฟ่แมวโจ๊ะไหนพูดโจ๊ะโจ๊ะดิ เออมาอีกคาเฟ่แมว โจ๊ะโจ๊ะเออโอเคเดี๋ยวจะแหม่มแหม่มนมมามาแล้วนะครับ พี่ที่ไหนละน้อง <laughs> ฟิลเป็นน้องไม่ใช่พี่ เอาจะควักนมแล้วโอเคแค่นี้ก่อน bye bye ก่อน bye เออของแถมครับ ตอนกลับบ้านแวะเซเว่นก่อน เอ๊ะ <laughs>